AML Box สวัสดีครับ วันนี้มาแปลกมีหมวกกันน็อกตั้งอยู่ด้วย เพื่อนๆในกลุ่มเวสป้าเขาเห็นผมทำวิดีโอมีช่องอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า ทำวิดีโอการท่องเที่ยวด้วยเวสป้ารีวิวของเวสป้าหน่อยสิ จังหวะมันพอดีมาก ผมได้ อันนี้ เนี่ย มันเป็นกล้อง Action Camera เนาะ GoPro 10 ได้มาในวันที่ GoPro 12 ออกแล้ว เพราะฉะนั้น ให้ดูใกล้ๆ เนี่ย ราคามันก็เลยจุ๋มจิ๋มน่ารัก ผมก็เลยสอยมาซะ บวกกับ ผมไป บ้านแม่ แล้วไปเจอ อันนี้ GoPro Hero 4 เป็นของที่ น้องชายทิ้งไว้พร้อมอุปกรณ์เสริมอีกเพียบเลย อันนี้ เนี่ย เห็นไหม ที่ติดอยู่ที่หน้าเลนส์ GoPro เนี่ย มันคือตัวนี้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นแว่นกันแดด ของกล้องนั่นแหละ มันจะมีเบอร์เนาะมีเบอร์อย่างตัวนี้เข้มสุด ในเซตก็คือ ND 32 มองเห็นไหม ยิ่งเลขมากความมืดก็จะยิ่งเยอะเดี๋ยวเทียบให้ดูตัวนี้ ดูความมืดเดี๋ยวนะถือยังไงดีมันถึงจะ โฟกัสโอเค เห็นความมืดไหม อันเนี้ย ND 32 อันเนี้ย ND 8 เห็นไหมความมืดต่างกันเนาะ เราก็ใช้ กับสถานการณ์ที่ต่างกัน วันไหนที่แดดน้อยๆเราก็ใช้เบอร์น้อยๆวันไหนแดดเยอะๆเราก็ใช้เบอร์เยอะๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเรื่อง เสียงสั่งไมค์มาใหม่เป็นตัวนี้ ยังเป็น Boya อยู่นะ Boya รุ่น LM10 เนาะเป็น lapel lavalier ไมค์ กล้อง GoPro เนี่ยมันจะไม่มีช่องต่อแจ็ค 3.5 ของไมค์ ตัวนี้มันเป็น GoPro adapter นะครับ GoPro adapter ก็คือหัวมันจะเป็น Type C เสียบเข้ากับ GoPro ได้เลยเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ยจะต้อง ถ้าไม่อยาก คือฝาเดิมของ GoPro เนี่ย มันจะ กันน้ำอ่ะมันจะปิดสนิทมันจะเสียบ USB Type C ไม่ได้ถ้าจะเสียบต้องถอดฝาออกแต่เกิดขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเดี๋ยวแบตมันร่วงเพราะฉะนั้นก็ต้องหาฝาแต่ง อย่างตัวเนี้ย เป็นฝาแต่งเนาะก็คือเป็นฝาที่มาปิดแทนฝาเดิมนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีรู มองเห็นหรือเปล่า มันจะมีรูเห็นไหมมีรูที่เสียบ Type C ได้ เราก็เอาตัวนี้มาเสียบได้เลย ไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่จะหล่นละ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ เนาะ เสร็จแล้ว ตรงนี้ อะแดปเตอร์เนี่ยมันก็จะมีรู มองเห็นไหม มันก็จะมีรู2รูเป็น แจ็ค 3.5 สำหรับเสียบไมค์แล้วก็เป็น Type C สำหรับเผื่อใคร ใช้นานๆก็เสียบ power bank ชาร์จ ไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้เนาะ โอเคก็เสียบแล้วผมก็เสียบไมค์ เพียงแต่ว่าไมค์ดีๆไมค์ลาวาเลียดีๆเนี่ยเท่าที่หาเจอในตลาดบ้านเราส่วนมากมันจะ เป็นตัวนี้เป็นแบบนี้ มันจะเป็นแจ็ค3ขีด TRRS ที่เอาไว้ใช้กับสมาร์ทโฟน มันเสียบเข้ากับ GoPro adapter ได้นะแต่ว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะครับเพราะ GoPro adapter มันรับ TRS TRS คือ นี่ เห็นไหม แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ มองเห็นหรือเปล่า มันจะเป็น2ขีดอะ TRS เนาะ ก็ต้องมีตัวนี้ แปลงอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ ให้ดูกล่องเลยดีกว่า ตัวนี้ของ Rode SC3 ตัวนี้แพงกว่าไมค์เนาะตัวนี้ประมาณ 400-500 บาท แต่ว่ายี่ห้อ Rode เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับคุณภาพเขา ผมก็เลยเลือกใช้มา แต่ว่าเวลาใช้ถ้าเกิดขี่ไปแล้วลมแรงเนี่ยมันมีการกระพือแบบนี้มันอาจจะมีเสียงคอคักคอคักได้อาจจะต้องหาเวลโครอะไรมาติดให้มันแนบแบบนี้อีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยทำกัน ประมาณนี้เนาะคร่าวๆ ส่วนการตั้งค่า วิดีโอนี้เร็วๆเลยการตั้งค่าก็คือ ผมตั้งเป็น Full HD เนาะก็คือ 1920 x 1080 ที่ 24 เฟรม per sec อย่างที่บอกว่าผมต้องการให้มันมี motion blur เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ frame rate ที่สูงแล้วก็ใช้ shutter speed 2 เท่าของ frame rate frame rate 24 ผมก็จะใช้ shutter speed ที่1/48 วินาที แล้วก็ ใช้ ND filter ช่วยลดแสง ส่วนการปรับแสงก็ปล่อยให้มันเป็น auto ที่ ISO ผมตั้ง min ไว้ที่ 100 max ที่ 800 พอละ เนาะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลอง field test กันเลยดีกว่าว่าภาพและเสียง มันจะ ดีขึ้นกว่าวิดีโอที่แล้วไหมอาจจะเขย่านิดนึงอันนี้ hand free แล้วให้ดูตัวเนี้ย เป็น Quad Lock ที่ผมใช้ในการยึดโทรศัพท์ ไม่หลุดนะครับตัวนี้โคตรแน่น ขึ้นเปียงซอทาง วิบากมาละ ติดอยู่ที่ขากระจก ด้านซ้าย ด้านขวาก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัว ขา extension อะตัวยืดระยะสำหรับติด GoPro 4
เตรียมพร้อม เราจะเริ่มโดยเปิด visor ของหมวกกันน็อกก่อนแล้วก็ windscreen ไม่เอาขึ้นนะครับ ขับในหมู่บ้านนี่แหละป้ายเลี้ยวขวาก่อนเลย ถ้าสุดสัปดาห์นี้ฝนไม่ตกน่าจะได้ลอง ไปหนองคายดู เดี๋ยวลองเจอปั๊มแล้วเดี๋ยวเข้าไปกับรถในปั๊ม ความเร็วตอนนี้40 50นะเอา visor ลงแล้วความเร็ว40 50เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปกลับรถในปั๊ม จริงๆกล้องรถผมนี่มีกล้องหน้ารถด้วยนะกล้องหน้ารถทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ที่เกียจเขาแกะออกมา มันทิ้ง Wi-Fi ไม่ได้
แล้วก็ความละเอียดของกล้องหน้ารถผมมันแค่ HD 720 เอง ติดนานละรุ่นเก่า ตอนนั้นยังแพงเลย <laughs> รุ่นใหม่ตัวนี้ ของจีนถูกกว่าเทคโนโลยีดีกว่าเพียบเลยเดี๋ยวเราจะมาลองแซงดู ความเร็วเร่งมานะ40 50 60เนี่ยดูฟังเสียงลม ฟังเสียงลมนะครับความเร็วอยู่ที่70ตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะลดแล้วแหละเขตชุมชนไม่ควรขับเร็วโอเคเจอพี่แกกลับรถ มาดูความเร็วตอนนี้50นะเพราะว่าเขตชุมชนผมไม่อยากขับเร็วกว่านี้ เวลาออกทริปส่วนมากถ้าไปคนเดียวผมก็ขับ70 80อะ ไม่เร็วกว่านี้แล้ว ถ้าไปกับ กลุ่มเวสป้าที่คละรุ่นตั้งแต่125ขึ้นมา ก็ความเร็วจะอยู่ประมาณ90เนาะ เฉลี่ยความเร็วเฉลี่ย
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูผลกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยว full test อีกทีหนึ่ง